ค่ะวันนี้วันฝนตกนะคะแวะมาอุดหนุนกันได้นะคะวันนี้พี่เพนมีฟักทองมีพริกนะ แล้วก็มีข้าวโพดเสาวรสก็มี มะกรูดเชอรี่แวะมาอุดหนุนหน่อยนะจ๊ะวันนี้ ฝนหนักฝนหนักข้าวโพดกำลังต้มอยู่นะฮะกำลังจะสุกแล้ว แล้วก็มีพันธุ์มันญี่ปุ่นเหมือนเดิมนะใครสนใจจะปลูกก็แวะมาได้ค่ะที่ตลาด เขียวอบจ.สุรินทร์วันนี้มีสามสายพันธุ์จ้ะ แล้วก็มีมันนะคะ แวะมาอุดหนุนกันได้เลยวันนี้ฝนพรำด้วยข้าวโพดก็เยอะด้วย ขายเป็นชุดนะคะยี่สิบบาทวันนี้แวะมาเลยมีข้าวเหนียวกับซุปเปอร์นะคะ วันนี้อร่อยอร่อยเลยข้าวโพดหักมาใหม่ๆตลาดวันนี้ก็จะครึ้มครึ้มหน่อยค่ะ ก็จะประมาณนี้ละค่ะ เสื้อผ้าก็มานะคะวันนี้ มะละกอก็มีฝรั่งก็มี เนี่ยผู้บ่าวหล่อมาขายด้วยเนี่ย ยิ้มหวานหน่อย ไอ้ยื้อ <laughs> แวะมาอุดหนุนน้องภูมิได้นะจ๊ะ อ้าวหนีไปแล้ว ครับวันนี้ก็แวะมานะครับข้าวโพดถุงละยี่สิบต้มร้อนๆเลย เนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีจ้า กระเป๋าก็มานะฮะ